ฝั่งนี้เป็นเหมือนกับเป็นระบบนะครับเพราะว่าเขาเตะคู่กันมานานแต่ฝั่งโน้นก็เจ้าแซกโซโฟนเนี่ย เพิ่งออกจากกรมมาแต่ก็ยังได้พอได้ซ้อมครับ ถือว่าเล่นเข้ากันกับเจ้าแก๊ปนะครับ เจ้าแก๊ปเป็นตัวยกน่าจะเป็นเจ้าแซกนะครับขึ้นเตะนะครับ เตะกันอยู่ที่13แต้มนะครับ เจ้าแซกเปิดซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ยกถือว่าสวยงามครับล้นครับล้นนะครับลูกนี้ถือว่าล้นครับ เจ้าบ้านมาดีครับ โอ้โหคู่นี้เพิ่งเกมเพิ่งยังไม่ได้แต้มนะครับมีหมื่นครับมีเหมือเสิร์ฟหมื่นครับ เตะกันอยู่ที่90,000นะครับไปกลับครับคู่นี้ครับ เนี่ยแหละครับลูกเสิร์ฟลูกนี้แหละครับที่จะทำความปั่นป่วนนะครับผมบอกแล้วนะครับ เจ้าแซก เจ้านาวินที่แพ้วันนั้นคือไม่มีลูกเสิร์ฟนะครับ แต่เจ้าแซกเนี่ยผมบอกไว้ก่อนมีตัดมียาวมีพุ่งนะครับเจ้าแซกเสิร์ฟดีนะครับ ถ้ายืน รับไม่ดีนี่มีเป๋นะครับเจ้าแซก ดูลูกนี้นะครับเจ้าแซกพุ่งครับลูกนี้ไม่ข้ามครับ 0-1ครับ โอ้โหเจ้าแก๊บยกนะครับคู่บารมีของเจ้าแซกนะครับคู่นี้เตะกันมานานนะครับตั้งแต่ก่อนที่ยังไม่ติดทหารนะครับเจ้าแซก ถือว่าเจ้าแก๊ปนี่ก็รู้ใจครับรู้ใจกับเจ้าแซก1-0ครับเจ้าแซกโซโฟนครับไล่กลางครับลูกนี้โอ้โหถือว่าพลิกเน็ตครับแต่ว่ายกดีครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าซิโร่นิ่งครับ ยังเฉยๆครับเจ้าซิโร่เปิดแล้วก็เดินหันหลังหนีเลยครับเจ้าซิโร่ครับ คู่นี้ชิงกันอยู่ที่ 95,000นะครับโอ้โหคู่นี้ ถือว่าเยอะนะครับ คู่นั้นเป็นทหารเรือนะครับทหารเรือน่าจะทหารเรือทั้งคู่นะครับคู่นั้น สาย3ชัดเจนครับสวัสดีพี่ดำบ้านโป่งโอ้โหลูกนี้สวยงามครับ ดูครับ คู่นี้ถือว่าเป็นคู่ คู่ของค่ายคำหวานนี่ถือว่าคู่นี้ถือว่าคู่ทำเงินทำทองนะครับ 0-1ครับ ไปที่โอ้โหลูกเสิร์ฟดีครับลูกนี้ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับลูกนี้ยังอยู่ครับ แต่ไม่น่าจะมีปัญหาครับโอ้โหไม่ข้ามนะครับลูกนี้ไม่ข้ามครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ สาย3ชัดเจนครับพี่ดำบ้านโป่ง ดูลูกเสิร์ฟจะมีเจาะดีกว่าอัดโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ครับ เข้าตรงกลางเลยครับแต่ว่ายกดีครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าท็อปไม่มีหลุดนะครับ เจ้าท็อปไม่มีหลุดนะครับเปิดซ้ายนี่ถือว่าเจ้าแซกเสิร์ฟดีนะครับ พุ่งดีด้วยนะครับลูกเสิร์ฟเจ้าแซก แต่ก็ยังนิ่งครับเจ้าบ้านยังนิ่งอยู่ครับขึ้นนำอยู่1 แต้ม โอ้โหเสิร์ฟลูกนี้สวยงามครับลูกนี้เจ้าแก๊ปโยกขึ้นสวยงามด้วย ไม่ข้ามครับเจ้าแซกครับ โอ้ตีเสมอได้แล้วครับลูกนี้1 เท่าครับ เปิดหัวสวยงามครับเจ้าแก๊ปยกโอ้โหลูกนี้สวยครับลูกนี้สวยครับ
นะบอกน้องนักกีฬาไม่รู้ว่ายังก็ให้ก็ขอบคุณมาก
ดูครับ ทักทายน้องพานุวัฒน์นะครับดูเจ้าแซกครับลูกนี้ไล่ขวาครับลูกนี้เปิดดีครับลูกนี้ยกสวยงามครับ ไม่ข้ามครับลูกนี้ได้แต้มครับเป็นฝั่งเจ้าบ้านขึ้นนำ2-1ครับ ลูกนี้ถือว่ายกสวยนะครับเจ้าซิโร่นะครับยกถือว่ายกสวยมากครับ2-1ครับเจ้าแซกโซโฟนนะครับจะได้เสิร์ฟ ไล่ขวามาดีครับพลิกเน็ตนิดนึงครับแต่ว่าโอ้โหยกลูกนี้เป็นไงครับโอ้ยังอยู่ครับลูกนี้ครับเจ้าแซกต้องเล่นเองแล้วครับไกลนิดนึงครับ โอ้โห เจ้าแซกครับไม่น่าพลาดครับลูกแบบนี้นะครับต้องเป็นแต้มนะครับ จับซ้ายอยู่แต่ว่าเตะเหินครับลูกนี้1-2ครับ เปิดหัวนะครับลูกนี้โยกขึ้นสวยงามครับ อุ้ยยังอยู่ครับลูกนี้ครับเจ้าแก๊ปปลาปลอมครับยกขึ้นสวยงามด้วย โอ้สวยงามเล่นเข้ากันนะครับคู่เจ้าบ้านนะครับเล่นถือว่าเล่นโอเคนะครับเล่นเข้ากัน2-1ครับ แตะหยอดเจ้าชิโร่ครับยังอยู่ครับยกครับ เตะครับไม่ข้ามครับลูกนี้ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ ชัดเจนหรือเปล่าบอกด้วยเจ้าหลีถัง ฝั่งนี้นะครับถ้าเสียแอดค่ายคำหวานไม่บำรุงดีๆนะครับผมว่าเตะถึงกัน5 ชั่วโมงนะครับ
ถึงแน่ 5 ชั่วโมงถึง
ฝั่งโน้น น่าจะถึง5 ชั่วโมงครับฝั่งโน้นจะเป็นทหารเรือมันจะอึดหน่อย1-3ครับ เข้าซ้ายของเจ้าแก๊ปโอ้ยเจ้าแซกโซโฟนนะครับลูกนี้ทำไงครับ แต่หยอดครับโอ้โหอันตรายแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้ลูกนี้แต่หยอดครับเจ้าแซกเป็นแต้มของฝั่งทีมเยือนนะครับ เปิดหัวนะครับเจ้าแก๊ปโยกขึ้นดูครับยกสวยงามด้วยครับโอ้โหแต่ก็ต้องเปลี่ยน3 ลูกแน่ครับ โอ้โหยังอยู่ครับ ยกดูลูกยกครับ โอ้โหพลาดนะครับลูกนี้สวยครับ ฝากบอกด้วยผมเป็นห่วงอ๋อครับครับ ไกลแล้วครับลูกนี้ไกลแล้วครับโอ้โหลูกนี้โอ้โหลูกนี้ครับ ลูกนี้นะครับน่าได้แต้มนะครับเจ้าแก๊ปปลาปลอมเผลอนิดเดียวครับเข้าซ้ายนะครับลูกนี้น่าได้แต้มครับยกไกลครับ2-4ครับยังตามอยู่ครับ เปิดหัวสวยงามครับโยกขึ้นเจ้าแซกเตะหายครับ4-2ครับดูเจ้าแซกเสือเพราะแต่ยอดครับลูกนี้เข้าซ้ายของเจ้าท็อปครับเจ้าซีโร่ยกไม่ดีครับลูกนี้ ยังอยู่ไหมครับยังอยู่ครับลูกนี้เจ้าแซกครับ เรียบร้อยครับลูกนี้ครับ ยกไม่ดีครับลูกเมื่อกี้ยกไม่ดีครับ โอ้โหตั้งแต่ยกมาทั้งเกมนะครับทั้งเกมเจ้าซีโร่ครับยกลูกเมื่อกี้มีเพี้ยนครับลูกแรกครับ โอ้เข้ากลางครับเข้าขวาของเจ้า เกือบอยู่ครับลูกนี้เกือบอยู่ครับ <laughs> ได้นี่คือต้องลูกมีลูกเสิร์ฟอย่างเจ้าแซกครับ เนี่ยผมว่าแบบนี้ไม่น่าจะผ่านครับไม่น่าจะผ่านคู่เจ้าบ้านแล้วล่ะ เพราะว่าลูกเสิร์ฟเนี่ยไม่กินแล้วนะครับตอนนี้คือวัดที่ลูกเสิร์ฟเจ้าแซก ว่าจะ อันตรายขนาดไหนไปแล้วครับลูกนี้พุ่งเข้าซ้ายครับไกลไปนิดนึงไกลล้นหรือเปล่าครับล้นเป็นแต้มแน่ครับถ้าล้นเป็นแต้มแน่ครับ เนี่ยครับล้นเป็นแต้มแน่ครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟของเจ้าแซกครับมีดิ้นครับ6-2ครับ ดูลูกเสิร์ฟครับพุ่งดีเหลือเกินครับแต่ว่าไม่ผ่านครับพลิกเน็ตนิดเดียวก็จบแล้วครับลูกเมื่อกี้ เจ้าท็อปเสิร์ฟครับ โอ้ลูกนี้ไม่ดีเท่าไหร่ครับไม่ดีเท่าไหร่ครับมีปิ้นครับยังอยู่ครับ โอ้ลูกนี้ไม่น่าเหลือครับไม่น่าเหลือครับตามขึ้นมาอีกหนึ่งแต้มครับเจ้าแก๊ปมีปิ้นครับ เข้าซ้ายของเจ้าแก๊ปปลาปลอมนะครับเปิดปิ้นนะครับแล้วก็ยกไม่เข้า เจ้าท็อปจะได้เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่ง3-6ครับ เปิดหัวนะครับนิ่มๆครับโยกขึ้นไกลนิดนึง โอ้ไกลนิดนึงครับไกลนิดนึงครับ โอ้โหลูกออกครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับลูกนี้ครับปิ้นครับไกลเนี่ยไกลนิดนึงครับเจ้าแซก โอ้เดี๋ยวยังเตะดีครับยกซ้ายเข้าด้วยครับ ไกลนะครับแต่เจ้าแก๊ปปาปอมยกจากท้ายคอร์ดนะครับยกซ้ายนะครับ เจ้าแซกเตะหายครับ6-4ครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับเข้าซ้ายของเจ้าโอ้โหเจ้าท็อปครับไกลนะครับลูกนี้ยังอยู่ครับ เป็นแต้มหรือเปล่าครับโอ้โหล้นครับ โอ้ล้นครับลูกนี้ล้นครับ โอ้ ลูกนี้ครับ7-4ครับแต้มขยับขึ้นมา7-4ดูลูกเสิร์ฟของเจ้าแซกครับ โอ้พลิกเน็ตครับได้แต้มครับพลิกเน็ตครับลูกนี้ครับพลิกเน็ตครับเป็น8-4ครับ เป็นคู่ระหว่างค่ายคำหวานนะครับ ท๊อป,ซีโร่นะครับคู่ฮอตเจอกับแก๊ปแซกนะครับเจ้าบ้านนะครับสนามสาย4ของพีระ8-4ครับ โอ้เสิร์ฟดีครับลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีนะครับลูกนี้ถือว่าเสิร์ฟดีนะครับ โอ้ยังอยู่ครับเข้าซ้ายของเจ้า ท็อปเจ้าซีโร่นะครับ เปิดซ้ายยกขวานะครับถือว่าลูกเมื่อกี้นี่เสิร์ฟดีนะครับเจ้าแซก โอ้โหพลิกเน็ตครับลูกนี้ยังอยู่ไหมครับโอ้โหได้แต้มครับ5-8ครับ5-8ครับ โปรทูนก็ คอแห้งแล้วนะครับ ดูไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เพราะว่าบรรยายไม่ไหวละคอแห้งละ เปิดหัวดีป่ะ
แต่พอดี จอยลงหลายแล้ว
แมนแมนแมนอีก็ยังทักดูกันว่ามันกินยาผมมันยัง
กินยาเนาะต้องกินยา ต้องเลี้ยง
หุ่นมันดีนะนี่ถือว่าหุ่นดีแต่ว่ามันอ้วน
เฮ้ย
อุ้ย ยังอยู่ไกลนิดนึง โอ้โหลูกนี้ถือว่าแก้ไขดีแล้วลูกนี้เนาะ8-5ครับ แกปาปอนเสือโอ้โหลูกนี้เข้าซ้ายครับเข้าซ้ายยังอยู่ครับยังอยู่ครับดูยกดีเอ้ยยังอยู่ครับเป็นแต้มหรือเปล่าโอ้โหเจ้าแซกครับ โอ้โหน่าได้แต้มเนาะ โอ้โหลูกนี้นะครับเจ้าแก๊ปปาปอมนะครับยกขาขึ้นเกี่ยวอยู่นะครับแต่ว่าปิ้นไปหาเจ้าแซกโซโฟน แล้วจับหลุดครับลูกนี้น่าได้แต้มครับ เจ้าแซกนะครับเปิดหัวสวยงามครับยกโอ้โหเตะหายครับ
กำลังมันดีนะเป็นทหารเนาะ
โอ้มันตาเลี่ยเนาะ ไปบอกถ้าไปถามเขาตีต้องบอก เกมเนี่ยเป็นร่องบอกแต้มเป็นร่องแน่นอน
เอ๊ะ
เดี๋ยวสิให้บอกโจหาวมาเดียวกันกับบักไอ้ตาเน่าอีก บักโจหาวมาทีเดียวกับบักบังเลย โอ้บักแซกบ่เตะเลย
เตะไม่ได้มันตั้ม
เฮ้ย แม่เกี่ยวติดเฉยวะลุงนี่ โอ้โหเกี่ยวติดเฉย
เตะดีแล้วเตะดี
9-5ครับ โอ้ไปให้เจ้าแก๊ปเสิร์ฟอีกแล้ว ดูมันยกดิ
ยกดีครับ
โอ้ยกแบบยกก้อน มีนักกีฬาง่วงบ่ครับพี่ทุน มือนะมือเข่าสาย3น้องมือ ดู
พยายามแล้ว
กลับแล้วง่วง ทุนนะครับ
มาทำไม
มาทำไม ให้อายบ้านนา
ไม่ ถือไอ้วันนี้ไปเห็นถือไม้อะไรถือไม้สนุก
คุณลงเงิน
มันเดือดพ่อ ขัดเสือฟรีสู่ได้ป่ะ
นิดแนวเนี่ยมันได้2 แต้มด้วยนะ
2-1ตีให้แล้วเสือฟรี
บักแซกมันตีได้2-1เสือพี่
เฮ้
อุ้ยบักแซกบ่ได้แซกบ่ได้แซกเสือบ่เป็น
บ่เป็นกะติ
ใครวะเนี่ยตีน้อยวะพี่ทุน พี่เอาอีกว่าพี่ทุนเฮ้ยตีมาขีดเส้นโยนเลยมาอย่ามาเมาลำไร มาขีดเส้นโยนเลยตีมาขีดเส้นโยนเลยวะ เฮ้ยโอ้โหอยู่เฉยวะ โอ้โหตรงนี้อยู่เฉยวะ7-10ครับ เนี่ยมันปืนง่ายปืนง่าย ปืนง่ายเราลูกมันเล่นไม่หลากหลายบักแก้มนะแต่ว่าต้องไปหาบักแก้มโอกาสเออโอ้ยขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
เออนั่ง
ขาจนปวดหมดเราขอบคุณหลายโอ้ยตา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 ย
นั่ง
ขอบคุณหลายขอบคุณหลาย
อันเดียวเดี๋ยว
โอ้
ผ่าเซ็ตไก่ไม่ใช่ว่าขาผ่าเซ็ตไก่
<laughs>
ผ่าเซ็ตไก่
หูหมดไอ้เอ้ย เจ้าท็อปจะได้เสิร์ฟครับ7-11โอ้โหแตกครับลุงนี้โอ้โหเจ้าแก๊ปครับแตกครับลุงนี้ ต้องเด่นให้ปลาแดงน้ำดินี่
ปลาแดงเลย
ปลาแดงมันใช่2,000ปลาแดงเหรียญว่า2,000เลย เฮ้ยโอ้โหอยู่เฉยเลยลุงนี้ โอ้โหเจ้าจิโร่แกอยู่ครับลูกเตะครับลูกนี้ครับ พอดุลถึงเลข9-11ครับ
เลิกกินละ
เขาพรรษารอบสอง
แมน
ย้ำอีกทีนะคู่นี้เตะชิงกันอยู่ที่ 95,000 นะครับ เกือบแสนนะครับคู่นี้ ยกเขาทุกลูกเลย ยกตัวก้อเขาทุกลูกเลย โอ้ป้าลุ้นยกกับผมคือเป็นสี่วะ9-11ครับ โอ้โหอยู่เฉยวะลุง
แหม
โอ้โหลุงอยู่เฉยครับลูกนี้
งานเขาแล้วมัน ต่างหมด
โอ้โหลูกนี้เจ้าท็อปเกี่ยวอยู่เฉยครับลูกนี้
พริกเน็ตเป็นที่
ปลาแดงหัวลอยยังวะเนี่ย เอาเสียตีเลยปลาแดงวะ พี่หลังสายห้านอนดึกนะครับ โอ้พี่หลังอ้าวล้นครับลูกนี้ครับ เจ้า โอ้ครับ
ออก
11-10ครับ11-10ตอนนี้ล็อกกันอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงแล้วนะครับ
ในเสิร์ฟเด็ดนั่นลูก
บอกปลาดุนเนี่ยหูเล่นหูเอาหลายว่าสัน โอ้โหโยงครับตรงนี้ครับ โอ้โหดูยกดิ
สวยอีกแล้ว
โอ้โหตะกร้อเจ
อาเมนอาเมน
้าชิโร่นะครับเจ้าชิโร่ ยกไม่มีหลุดเห็นหลุดอยู่ประมาณเม็ดเดียวครับ บอกปลาดุนเนี่ยหูเล่นหูเอาหลายๆแนวว่าสัน
ว่า
ตีหน่อยก็บอกไปฉลาตีหน่อยหูจักยัง หูจัก
เฮ้ย
โอ้ยไกลไกลแล้วไกลแล้ว
บันเทิงแล้วงานเนี้ย ไป
โอ
ว่าแล้ว
้ ตายแล้วครับ
ปลาแดงปลาแดงจะออกหรือไม่ออกปลาแดงออกหรือไม่ออก ปลาแดง
อยู่มันเป็นล็อกแต้มให้แบบแก็บเสือบ3-4 ลูก4 ลูก5 ลูกแล้วก็โอ้เงินหลาย นี่แต่ก็กลายมาเป็นร่องเขาเดินจบเลยจบเลยป่ะเนี่ย เอาอยู่ครับโอ้โหยังล็อกอยู่ครับ โอ้ยังล็อกอยู่ครับลูกนี้น่าเป็นแต้มของฝั่งค่ายคำหวานเลยนะครับเมื่อกี้ครับเกี่ยวอยู่ครับ ไม่ใช่คือแจ็คเท่านั้นเลยที่จะเสือไอ้แก๊ปมันเสิร์ฟไม่ผ่านหรอก
บัติเนี่ยมันก็เสือบออกเนาะ
ไม่งั้นมันก็ชนะเขาไปตั้งแต่วันนั้นเนาะ
เฮ้ยเป็นเรื่องแล้ว
ไปแล้วครับไปแล้วครับเนี่ยต้องให้เจ้าแซกเสิร์ฟครับแต่ก็แซกมันเสิร์ฟก่อกวนได้เยอะ แต้มเดียวนะครับจับเกมหรือเปล่าครับ เสิร์ฟ โอ้ลูกนี้ครับไม่ดีครับลูกนี้ถือว่าไม่ดีครับ โอ้โหลูกนี้เจ้าแก๊ปปาปอมไม่เดินครับลูกล้นนะครับ
หาท็อปมาหน่อย2 เม็ดเองครับ ท็อป2 เม็ดเอง
เสียบอยลูกพี่ผมครับอาจารย์อ๋อครับครับครับ
2 เม็ด2 เม็ดบุญมาทุ่งกับเตะให้เด้อ
นี่ป่ะดูครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับ11-12เจ้าซีโร่จะได้เสิร์ฟครับ โอ้โหยกสวยครับ
เฮ้ยบันเทิงแล้ว ป่าแดงป่าแดงออกตัวมาป่าแดง
ยกไม่ขี้เหร่นะเมื่อกี้ โอ้โห เอาชิไอชิโร่เสิร์ฟชิโร่เสิร์ฟไปถือว่า
เกมเสยเหรอ
โอ้ไกลเว้ย ล็อกอยู่ครับล็อกอยู่ครับ เจ้าแซกโซโฟนจะได้เสิร์ฟครับแต้มเดียวครับ12 เท่าครับ
เกมเสยอ่ะ เกมเสยตั้งบ่พอแล้ว
ล็อกอยู่ครับเจ้าแซกครับ โอ้มันครับมันเขาคู่นี้ครับ ฝั่งค่ายคำหวานนะครับฝั่งค่ายคำหวานอยู่ไม่เป็นสุขแล้วครับค่ายคำหวานนะครับอยู่ไม่เป็นสุขนะครับ Happy birthday to you
บ่ได้เอาเทียนมา
พี่ลังบอกร้องหาซีไป ต่ำแล้วครับ
เยี่ยวเหนียว
โอ้ล็อกกันนานมากครับคู่นี้ห้ามเขาทำบ่ให้บักแก๊บ บ่แมนบ่ บ่แมน บ่แมนบ่อยากให้บักแก๊บไปเสือบแบบนี้ไหมไปเสือบ โอ้โหบ่มอง
500มันจะเสียกับตะดุน
ไปไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้ว